สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้นายฮ้อยซีแปดนะครับ มีเรื่องมาปรึกษาพ่อแม่พี่น้องนะครับ เบิ่งสังเกตตางัวผมนะครับ ตางัวผมมันมันตาขาวหลายไหม พ่อแม่พี่น้องเคยเห็นบ่ครับ มันมีโอกาสเศร้าบ่นะครับ พอดีออกมาใหม่ๆเพิ่นว่าตามันสิบอดแง่เบิ่ง เออแง่เบิ่งจังซี่มันก็หลับอยู่นะครับบ่บอดแต่ว่า ตาขาวมันหลายไหมครับ ตาขาวมันหลาย ก็เลยอยากสอบถามพ่อแม่พี่น้องผู้ฮู้เนาะครับว่า มันมีโอกาสสิเศร้าบ่มันมันผิดปกติบ่เนาะครับบ่เพราะว่าเฮาบ่เคยเห็น ตางัวจังซี่จักเที่ยตา ตาขาวมันหลายไหมครับจาก แต่ว่า ก็ฝากนะครับ ช่องนายฮ้อยซีแปดเฮ็ดเพื่อ เออแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับ จังพอปัญหาเคยเห็นปัญหาก็มาปรึกษาพ่อแม่พี่น้องนี่ครับ ตา แต่ก่อนนี่ครับ เห็นว่าตา ตาขาวมันมีวิธีการรักษาจังไดนะครับซอยแนะนำทางช่องนายฮ้อยซีแปดเนี่ยนะครับ ครับผลงาน ลูกสาว ซี วาย ศูนย์เก้าหกนะครับครบอาทิตย์พอดี ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องหลายๆนะครับ ที่ติดตามและรับชมทางช่องนายฮ้อยซีแปด นะครับ แต่มันขาวหลายผมก็ว่ามันสิเศร้าอยู่แต่ บ่เคยเห็นนะครับบ่เคยเห็น นี่ครับ ขอแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับหนึ่งคลิป